ส่วนที่ทั้งโมโหและช้ำใจคือคู่บ่าวสาวหลายคู่นะครับรวมตัวไปร้องทนายชื่อดังอยากจะให้เอาผิดหน่อยหลังถูก organizer สุดแสบอ้างว่าเดี๋ยวจะจัดงานแต่งให้แต่พอได้เงินไปกลับเชิดเงินหนีหายไปเลยเบื้องต้นมีเหยื่อกว่าสามสิบรายแล้วครับ นายรัชพลสิริสาครทนายความชื่อดังนะครับรับเรื่องร้องเรียนจากคู่บ่าวสาวหลายรายที่ว่าจ้าง organize แห่งหนึ่งซึ่งรับจัดงานแต่งแต่พอโอนเงินค่าจัดงานไปแล้วกลับติดต่อไม่ได้หายตัวเชิดเงินหนีมีเหยื่อกว่าสามสิบเอ็ดรายที่ถูกหลอกแล้ว หนึ่งในคู่บ่าวสาวผู้เสียหายเล่าว่าเตรียมจะจัดงานแต่งในวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาโดยเริ่มหา organize ช่วงเดือนกุมภาพันธ์พบกับหญิงสาวคนหนึ่งครับที่ประกาศว่ารับจัดงานแต่งงานดูน่าสนใจก็เลยหลงเชื่อโอนเงินไปให้ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทแต่ต่อมาเห็นมีการโพสต์ประจานหญิงสาวคนดังกล่าวก็เลยพยายามติดต่อเขาไปนะครับปรากฏว่าติดต่อไม่ได้อีกเลยก็เลยต้องหา organizer รายใหม่หมดเงินไปกว่า แปดหมื่น บาท เบื้องต้นทนายรัชพลจะประสานกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเพื่อนำหลักฐานพร้อมผู้เสียหายเดินทางเข้าแจ้งความต่อไปครับ